เพลงขึ้นปี่ตำเหนินนะครับ เพลงขึ้นปี่ตำเหนินเนี่ย เป็นเพลงสำหรับเริ่มที่จะทำการแสดง โดยปกติที่จะมีการแสดงโนราเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มด้วยการโหมโรงก่อน แล้วหลังจากโหมโรงแล้วเนี่ยระหว่างที่รอนักแสดงจะออกมาแสดงเนี่ยนะครับก็ปี่ก็จะเล่นเพลงขึ้นปี่ตำเหนิน อ่ามันมีสองช่วงนะครับเพลงขึ้นปี่นั้นก็จะเริ่มด้วยปี่เป่ามาก่อนปี่ก็เป่าเป็นทำนองมาแต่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 เนี่ยนะครับเสร็จแล้วสักพักหนึ่งกลองก็จะเข้ามากลองก็จะเข้ามาเป็นรัวกลองหลังจากนั้นก็จะตามด้วยทับทับก็จะตีให้จังหวะมา จนจบขึ้นปี่ช่วงหนึ่งหมดเพลงแล้วเนี่ย ก็ทับก็จะตีเป็นทำนองตำเหนินนะครับ ปั๊บติงปั๊บติงปั๊บเทงเทงนะครับปั๊บปั๊บเทงเทงเรื่อยไปประมาณนี้นะครับแล้วก็ ก็ปี่ก็จะว่าเป็นทำนองเพลงเพลงที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเพลงไทยนะครับเพลงไทยเพลงไทยเดิมหรือเพลงลูกทุ่งแล้วแต่คนปี่ก็จะว่าไป หลักๆเนี่ยมันก็อยู่อยู่ที่ โมงชิงกลองและก็ทับนะครับปี่ก็ว่าทำนองเข้าไปพอว่าไปได้สักพักหนึ่ง เขาก็จะเล่นเพลงที่เรียกว่าทับก็จะออกเพลงที่เรียกว่าลงเครื่องนะครับเป็นสัญญาณให้รู้ว่าการเล่นเพลงตรงนี้ก็จะจบแล้วปี่ก็จะเล่นทำนองเพลงลงเครื่องก็เป็นอันว่าหมดในเพลงขึ้นปี่และตำเหนินนะครับซึ่งเป็นเพลงรอการแสดงพอหมดตรงนี้ปั๊บนักแสดงก็จะออกมารำเป็นอันต่อไปครับผม